เพาะพันธุ์กบอีกแล้วครับผมนะครับพอดีมี บ่อปูนว่างๆอยู่ครับบ่อปูนแตก นะครับก็เลยเอาผ้ายางครับมาปูพื้นใหม่นะครับ เป็นผ้ายางเหลือจากการทำบ่อกบนั่นแหละครับ ก็มาปูใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มจับคู่แล้วครับผมเนี่ยลงไปก็ ยี่สิบคู่ นะครับตัวเมียสิบห้าตัวผู้ยี่สิบ นี่ครับ ตัวผู้ลงเยอะๆเลยครับผมตัวผู้ เนี่ยพอดีฝนตกทั้งคืนครับคืนนี้ครับผมอันนี้เพิ่งหยุดไปนะครับผมฝนตกแรงมากนะครับ ก็เลยคิดว่ากบในบ่อเนี่ย มันจะไข่ทิ้งนะครับผมมันจะไข่ทิ้งก็เลยเอามาเพาะเลยครับ นี่ครับ ตัวเมียก็ยังอ้วนๆอยู่ครับผมยังมีไข่อยู่ครับนี่ครับ แล้วก็ยังมีบางตัวที่ยังไม่ไข่ครับผมก็มีหลายตัวยังไม่ไข่ นะครับจับมันมาเพาะพันธุ์มันก็จะไข่ทิ้งนะครับผม นี่ครับ เอาเพาะเลยครับฝนตกแรงมากครับผมเมื่อคืน แรงจริงๆครับ นี่ครับอันนี้คือมันเพิ่งซาไปครับผมฝนตกนะครับผม นะครับพรุ่งนี้เช้ามาดูกันใหม่ครับผม มาดูเช้านี้ครับผมนี่ครับไข่กบ นะครับดำปื้อๆอยู่ครับ กองกันเอเล่ครับผม ดำปื๊ดเลยครับผมนี่ครับกองตรงนี้ครับ กองที่เดียวเลยครับผมนี่ครับ นะครับต้องทำการกระจายใหม่ทำการหว่านไข่ใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหลือแต่ตัวผู้มันเข้าคู่กันเองครับผมนี่ครับ ตัวผู้กอดกันเยอะเลยครับ นี่ครับ จะจับกบออกนะครับผม ตัวผู้กอดกันนะครับ นี่ครับไข่กระจุยหมดเลยครับ ไม่มีไข่ลอยเลยครับผมจมหมดเลยครับ นี่ครับตัวผู้กอดกันนะครับผมนะครับ จับใส่กระสอบเลยครับผมนี่ครับ ปัญหากบตัวผู้ลงไปเยอะเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมมันก็กอดกันนี่แหละครับ นี่ครับวิธีแก้ปัญหาไข่กองครับผมนี่ครับไข่กบมันกองกันครับเนาะ เราก็ทำการ กระจายใหม่ครับผมนี่ครับ กระจายใหม่จะเป็นการใช้ ที่ตักกบหรือว่าใช้ มือเราก็ได้ครับผมเพราะว่า ถ้ากองเนี่ยมันจะเน่าครับผมนี่ครับกระจายให้มันทั่วบ่อนะครับผม หรือไม่ก็ไปล้างใหม่แล้วก็หว่านไข่ใหม่ที่อื่นนะครับผม กระจายบ่อออกไปเยอะๆครับผม นี่ครับ พอดีบ่อมันหมดแล้วครับผม <laughs> ไม่มีบ่อแล้วก็เลย ไม่ได้เอาไปหว่านที่อื่นนะครับผม นี่ครับไข่เนี่ยกองกันนะครับ นะครับ กองเต็มเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับถือว่าเป็นการล้างแล้วกันครับเนาะ กระจายใหม่ครับ นี่ครับ กระจายใหม่ ครับเป็นการล้างไปในตัวครับผมนะครับ กระจายใหม่นะครับ กองเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใช้ผักบุ้งเนี่ยครับผมเป็นการลากมาครับผมนะครับลากไข่มานะครับลาก ไข่กองครับผมนะครับ กองหนาแน่นก็ไม่ดีครับผมนะครับ ให้มันมาโดนแสงแดดนะครับผมนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อลาดเอียงครับผมเป็นบ่อเอียงครับเนาะ บ่อเอียง ตรงนั้นก็ได้ลึกหน่อยนึง ครับมีส่วนลึกมีส่วนตื้นนะครับ นี่ครับไข่กองครับแล้วก็กระจายมันครับ กระจายใหม่สำหรับคนที่ไม่อยากจะ เอาไปล้างหรือว่า เลี้ยงในบ่อเก่านี่นะครับ บ่อเดิมนี่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็กระจายใหม่เลยครับผมนะครับกระจายใหม่ นี่ครับ มันก็จะฟักตัวได้ดีนะครับผมนี่ครับ กระจายได้เรื่อยครับผมนี่ครับ แล้วกระจายเสร็จแล้วครับนี่ครับ ไม่ให้มันกองเยอะครับผมนี่ครับ ครับบ่อนี้ครับถ้ามันเป็นตัวก็น่าจะเต็มบ่อ แน่นมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำบ่อสำรองไว้ครับผมเพราะว่าบ่อเล็กเกินไปครับผมเนี่ย ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะฟักตัวหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นตัวเยอะก็จะย้ายบ่อกระจายออกไป นะครับ